ในวาระสุดท้ายของชีวิต ไม่มีอะไรที่จะเป็นที่พึ่งให้เราได้ นอกจากบุญที่เราได้สั่งสมไว้เท่านั้น บุญกุศลนั้นเกิดขึ้นได้สามหนทางด้วยกัน คือ ทานมัย คือการบริจาคทาน ศีลมัย คือการรักษาศีล ภาวนามัย คือการเจริญสมาธิภาวนา เมื่อเรามีการให้ทาน รักษาศีล และหมั่นภาวนา นี้จึงจะเรียกว่าเป็นบุญที่สมบูรณ์ อานิสงส์แห่งบุญนั้นยิ่งใหญ่นัก แม้แต่ค้างคาวที่อาศัยอยู่ในถ้ำ เพียงได้ยินเสียงพระสวดมนต์จนจิตเลื่อมใสในรสพระธรรม เผลอปล่อยเท้าที่เกาะอยู่จนตกลงมาตาย ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งฝูง ดังนั้น ทานที่ท่านทั้งหลายได้บริจาคไปแล้วนั้น แม้จะเล็กน้อยหรือมากมายเพียงใด ก็ไม่ได้หายไปไหน แต่จะรวมกันเป็นบุญ เป็นวาสนา และเป็นบารมีของเรา เพราะบุญนั้นเป็นสมบัติส่วนตัวที่โจรไม่สามารถมาขโมยได้ และไม่ได้เป็นของสาธารณะแก่ใคร ใครทำ ใครได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราสร้างแต่บาปไม่สร้างบุญ เช่น ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ให้ทาน ไม่รักษาศีล มัวเมาในอบายมุข และห่างไกลจากการภาวนาแล้ว เราจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่ง จะเอาภรรยาสามีหรือญาติมิตรเป็นที่พึ่ง ก็พึ่งพากันได้เพียงตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่พอสิ้นลมหายใจแล้ว ร่างกายก็มีแต่จะเน่าเหม็น ไม่มีใครจับต้องได้ สุดท้ายก็ต้องนำไปเผาเท่านั้น แต่ไฟนั้นเผาได้เพียงร่างกาย ไม่สามารถเผาบุญที่ได้ทำไว้ให้มอดไหมไปได้ บุญจะยังคงติดตนตามตัวเราไปเสมอ ซึ่งแตกต่างจากบาป บาปเมื่อติดตามตัวเราไปแล้ว ก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ ความโศกเศร้าเสียใจ ทำให้ชีวิตพลัดพรากจากของรัก และทำสิ่งใดก็ไม่สมความปรารถนา เพราะบุญไม่มี ด้วยเหตุนี้ โบราณท่านจึงกล่าวว่า จะแข่งเรี่ยวแข่งแรงพอแข่งได้ แต่จะมาแข่งบุญวาสนานั้น แข่งกันไม่ได้ เพราะเมื่อใครได้ทำบุญแล้ว บุญนั้นก็ย่อมเป็นของบุคคลผู้นั้น เปรียบได้กับการรับประทานอาหาร ใครอยากอิ่ม ใครอยากลิ้มรสอร่อย ก็ต้องรับประทานด้วยตนเอง จะให้คนอื่นมารับประทานแทนเราไม่ได้ พระธรรมเทศนาโดย สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยัง สิรินทโร